ให้ป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
พี่บัวบานหาใครอ่ะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอ่ะ
ให้ป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
สายป่าน อยู่ไหน
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
สายป่านไปทำอะไรนะไปฉี่เปล่า
ไม่รู้สายป่านจะหลงป่า
สายป่าน
กังวลใจกลัวสายป่านหลงป่า
โอเคครับ <laughs>